มีอาการซึม
ค่ะ
ค่ะ ซึมและนอนอย่างเดียว แล้วก็มีอาเจียนตลอด
อืม
ตื่นมาก็คือจะอาเจียน แล้วพอหนักๆเขาก็มาพูดบอกว่ามองไม่เห็น
อืม
มองไม่เห็นก็พาไปโรงพยาบาล ที่แรกผ่าตัดรอบแรกยังเดินได้
อืม
ใช่ค่ะ เดินได้แต่ตามองไม่เห็น ใช่ค่ะ แล้วพอมาผ่ารอบสองเนี่ย คือขากับแขนก็จะเริ่มขยับไม่ได้แหละ
อืม
พอมารอบสามก็เนี่ยค่ะ เดินไม่ได้เลย ก็จุดความอิ่มเขาไม่มีแล้ว ไม่เหมือนเราเรายังอิ่มเขาไม่อิ่มใช่ ยาฮอร์โมน
อืม
ยาไทรอยด์ ยากันชักเนี่ย สามตัวนี้ที่จะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น จากทีแรกที่ไปรักษาตอนฉายแสงอะน้ำหนักแค่สามสิบแปด สี่สิบ
ค่ะ
ตอนนี้หกสิบเดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะ และ ไปแล้วนะ ไปบ้านตาฉายก่อน ใช้ค่าใช้จ่ายสูง มันมันสูงเกินที่เราจะ มีอะเนอะ ก็หาเช้ากินค่ำไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเขา เราก็หารายวัน ก็รับจ้างทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ ใครจ้างอะไรก็ไปอะไรเงี้ย
รับจ้างทั่วไป มีก่อสร้างก็ไปก่อสร้าง มันมีนี่ถ้าฉีดยานี่เราก็ไปฉีดยาหว่านข้าวหว่านปุ๋ยนี่นะ ปีนั้นผมเครียดเลยผมคิด คิดจะขับรถเสี่ยงให้เขาชนตายอะ บางทีเขาบอกว่าปู่ ไปเนี่ย ทำงานเนี่ยเหนื่อยไหม โอ้โหตัวมาพูดคำนี้ผมก็อึ้งหนึ่ง
พูดแบบให้กำลังใจเราตลอดพูดคำว่า แม่เหนื่อยไหม เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูหาเลี้ยงเองนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาช่วยเดี๋ยวให้เขาหายก่อนเขาช่วยเขาบอกอย่างเงี้ย
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา